เย้สวัสดีครับก็อยู่รายการ E.S.T TV ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกีฬาเอ็กตรีมนครสวรรค์นะครับก็กลับมาซ้อมที่นี่เหมือนเดิมครับมีน้องๆมานะครับวันนี้มีน้องเซฟนะครับนี่ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวข้าวเหนียว อันนี้จ๊อบนะ เอ้ขับตัวลอยๆครับ โอ้ย เย้ นี่คือรถข้าวเหนียวนะครับคันใหม่ ที่ประกอบวันนั้น ใหม่เขาจะโชว์ feeble ครับเตรียมดูครับรับชมได้เลย เฮ้ยเอาขาลง เฮ้ย เอ้ยติดเหล็ก เย้ ก็เป็นไงกันบ้างครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกซ้อมของน้องๆที่นครสวรรค์นะครับถ้าใครชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง E.S.T TV ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็คอยติดตามดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ <laughs>